ทุกคนคะตอนนี้โมหน้าดำมากเลยอะ ที่พัทยาอากาศร้อนมากเลยนะคะ โมเอารถมาล้างนะคะ กับพี่ยักษ์นะมารอรถแต่ว่าหน้าไหม้ ค่าล้างรถ แปดสิบบาทนะคะ แต่ว่าบริการเต็มร้อยเลย เดี๋ยวดูนะคะว่ารถหนึ่งคันเขาใช้พนักงานกี่คนนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ เอ้ยของหนูของหนู
เออผมเช็ดให้นะแป๊บนึง
ของคอนโด
เออ
ขอบคุณค่ะ
เออมัน
ลูก ไวมากเลยนะคะ
Today, today I fix my watch. My baby, she bought for me.
สายขาด ค่ะนาฬิกา
My friend, specialist number one Pattaya. Huh? Okay.
<laughs> ร้านประจำพี่ยักษ์ค่ะ
เนื่องจากคุณยายเนี่ยคุณยายได้รับเงินบำนาญกรณีพิเศษที่เป็น
บริการดีมาก เปลี่ยนสายค่ะแต่รอแป๊บนึง
ทายาทของลูกชายซึ่งลูกชายเป็นทหารแล้วก็เสียชีวิตจากเหตุ
ร้านอยู่ตรงปากซอยบัวขาวนะคะเส้นพัทยากลาง
แสงระเบิดที่โคราช ทางต้นสังกัดก็เลยพิจารณาจ่ายเงินบำนาญให้กับคุณยายเนี่ยแล้วก็รวมทั้งสามีของคุณยายเนี่ยคนละห้าพันบาทต่อเดือน ครับนะอันนี้แหละคือพอสามีเสียก็เหลือคุณยาย
Maybe, maybe.
คนเดียว แบบนี้เจอเข้าไปมืดแปดด้านเลยก็อยากจะขอวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเหลือหน่อยตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะทำอะไรแล้วเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรนะแล้วก็มีลูกสาวอีกหนึ่งคนนะลูกสาวนี่ก็คือเป็นเป็นน้องชายของลูกชายที่เสียชีวิตไปนี่ก็คือมีอาชีพทำนารับจ้างไปวันๆแล้วก็เป็นหนี้ด้วยก็อยากให้ช่วยเหลือกันหน่อยอ่ะไปฟังเสียงคุณยายบวนกันหน่อยนะครับ
มันไม่มีที่ไหนเขา เรียก เขา เขาหาเขาเขา ฉันแต่ ถ้าไม่ให้ฉัน เงินคนแก่นี่ไม่ให้ฉันคนที่อายุเนี่ยไม่ให้ฉันแล้วทำไมไม่มีแต่
It's the wrong way, no?
มาตัดแกไม่เรื่องที่
ไม่ใช่
What?
ขยับนะ
Ah, no, it's okay, it's okay, right.
ไม่มีเลยค่ะ
เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยไม่ สามารถ
You want clean?
หนึ่งอันนะ
ตรวจสอบข้อมูลในระบบได้โดยตรง และก็ไม่มีการลิงก์ข้อมูลกันนะแต่ว่าตามระเบียบแล้วเนี่ยตามข้อกฎหมายก็ระบุไว้ชัดเจนแล้วว่าหากใครได้รับเงินบำนาญก็จะไม่มีสิทธิ์รับเบี้ยผู้สูงอายุเพราะว่าเป็นเงินซ้ำซ้อนกัน
ดีไหม
Good. Nice. New watch.
ปัจจุบันเนี่ยพอมีระบบสารสนเทศเข้ามาก็สามารถ
เพิ่มอีกหนึ่งอัน
ที่จะช่วยเหลือให้ ต่อสภาพความ ทั้งสภาพจิตใจของคุณยายบัวและก็ครอบครัวด้วย ก็รอดูนะว่า ถ้าฟังจากที่คุณยาย
ดีไหม
โอเค อร่อย
Good, huh?
อร่อย
Alright.
New watch.
Yes, look nice.
ทุกคนครับโมมาแวะทานกาแฟที่เอ่อ โรงแรม แอล เค นะคะ แอล เค President เนาะ โรงแรมมันไม่มีพนักงานเออไม่มีลูกค้าค่ะเขาก็เลยเอาสินค้าออกมาวางขายหน้าโรงแรมนะคะนี่ค่ะมีทั้งเบเกอรี่มีทั้ง breakfast มีกาแฟมีทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ Decoration มีมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นโรงแรมนี้นะคะ บรรยากาศน่านั่งมากเลยค่ะ นี่เขาก็จะมี นี่นะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอาหารนะคะ อันนี้เป็น ข้าวหน้าเป็ดข้าวบอข้าวมันไก่ ส่วนตรงนี้เป็นเบเกอรี่นะ
ขอโทษค่ะแฟนแฟนพี่ได้สั่งอาหารเช้า
อืมยังไม่ได้สั่งค่ะสั่งแต่กาแฟไป
อ๋อไม่ได้สั่งใช่ไหมครับ ครับ
นี่กับข้าวค่ะน่าทานมากเลย น่าจะเป็น น่าจะเป็นเอ่อ ข้าวราดเหรอคะใช่ไหมคะข้าวราดแกง มีขนมหวานด้วย ตรงนี้เป็นมุมส้มตำนะคะ อาหารอีสานค่ะ ส่วนตรงนู้นเป็นกาแฟ ดื่มอะไรคะ
Can you have some brown sugar?
อ๋อ windy
Mais oui, mais oui.
อยากมาทำ เล็บค่ะทุกคน
Tu fais, tu fais le truc sans visa, quarante-cinq jours, puis si tu veux rester plus longtemps après, si tu veux rester plus longtemps, tu vas à l'immigration au bout de...
มาแวะทานข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่ไหหลำนะคะ เจ้าอร่อยของพัทยาค่ะ ข้าวมันไก่ไหหลำ นี่
C'est bon ça, hein?
ข้าวมันไก่ไหหลำนะคะ
Faut me régaler, quoi.
เจ้าดังของพัทยานะคะ
<laughs>
อันนี้ของโมมีเลือดไก่ ของ
Ouais, ouais, mais c'est super bon ça.
ของพี่ยักษ์ไม่เอาเลือดไก่นะคะกับน้ำซุปค่ะ
Ah, bah, dans, dans un truc pas loin de la maison, là.
กิน อร่อยไหมคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนคลิปต่อไปนั้นโมจะพาไปเดินตลาดนัดกันค่ะ จะพาไปช้อปปิ้งนะคะ